วันนี้ครับวันนี้อยู่กับช่องทาง เอ จี พี Production ครับยาฮูซึ่งแล้วก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยาฮูซึ่งแล้วก็อยู่กันใน map Combat Warrior โยคู
อ่าเป็นนักเลงครับนักเลง
อ้า
โอ้ยเอาเหรอ
นี่ อ้าเอาเหรอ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 
เอ้ยยังทันตั้งตัวเลย
หัวขาดไปดี
รอก่อน
แล้วจะมาทำสงครามกันเพื่อน
ขอขอเป็นนี่นะ skin จะกิน
แกไปหนึ่งกอ พระราชาฉันเห็นแกด้วยเอาฉันคือพระราชา
อ๋อ อื
มา
มบ้านปลา
บอตายอ้าวไฟไปกิน อ้า อ้า
ฉันนี่เพื่อนฉันบอกวิธีการเล่นเกมนี้ให้นะ
อ้า ขาขาด
ฉันบอกว่าอย่าอย่าใช้ไอ้นี่ระเบิด อย่าห้ามใช้
นี่ฉันก็ไม่ได้ใช้ระเบิดฉันใช้ไฟ
ไอ้ก็ห้ามใช้แหละมันเป็นวิธีการโกงที่ดีมาก อืม โยนไหนเนาะ
เออ แกอยู่ไหนเฮ้ย
ห้ามใช้ห้ามใช้ระเบิดนะห้ามใช้ระเบิดนะ
มา เออหมุน เออเออ โอ๊ย แขนฉันขาดแกกล้าได้ไงทำแขนฉันขาดโอ๊ย อย่าอย่าโอ๊ยลุก ลุก
เก่งพอไหม
เกมมันชั่วช้าโชโช เกมมันจิตใจดากหมาสยาม
ตากหมานั่นเลย
เออ เออ แกว่าจิตใจดากหมาไม่สยามเออ เออ
โอ้
เออแขนขาด สลัดเลือด สะใจเว้ย
ดูกันนะมันมีอาวุธอื่นให้ซื้อบอก น่าจะมีของดีเนี่ยดัง
อย่ามาอย่ามาละจะรู้ใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมี
ลองกับฉันไหมที่จะมีของมีคมเหมือนแกอะ
มา
เอาบอก
เออจับดัก
อ้าว อ้าวกับดักเหรอ ถ้าแกทำแบบนี้แกไม่ใช่ลูกศิษย์ฉัน
แกขาดขาดไปข้างหนึ่งแล้วแกก็โดนฉันฟาดฟาดฟาด
มา โอ้ยโอเค โอเค โอเค
เอาไฟไปกิน โอ๊ยเจ็บโอ๊ย ให้มันโดนเผาตายไหมโอ๊ย อ้าโอ้ อย่าทำอะไรฉันเลย
เพื่อนเดี๋ยวรอก่อนนะจะหานั่นนี่ดิที่น้ำเอ้ยไม่ใช่ดิ
แกมาใจดากหมาสยาม แกต้องโดนเผาทั้งเป็น ติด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  เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย แกล้งแกล้ง เก่งเก่งท่านผู้ชม นี่เพื่อนแกขาขาดข้างหนึ่งแล้วนี่เอาไฟไปกิน ขาขาดข้างหนึ่งแล้วก็โดนไฟคอก ได้ศูนย์บาททำไมวะ อืม อืมมันก็ได้ราคาเยอะสักหน่อย อืมรอเกิด กล้วยเป็นคนที่ซื่อ กล้วยเป็นคนที่เกล กล้วยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ กล้วยเป็นคนที่เจ้าเล่ห์
พอฝีมือมาแล้ว
เพื่อนเมื่อกี้ฉันวางกับดักรองเท้านายแล้วนายก็ขาขาดข้างหนึ่งแล้วฉันก็เผานาย
อ่ะเขาไม่ได้เป็นนุ๊กเลยนะ
<laughs> นายนายต้องตายก่อน
มันบ้าง
<laughs> โอกิน บักแกฮอเออเปิดฉากต่อสู้เว้ยเปิดฉากต่อสู้เว้ยเปิดฉากต่อสู้เว้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้ยขาขาดไปดิ
เป็นนุ๊ก
โอ้ยฉันเจ็บหนัก
เพื่อนฉันว่าติดแบบเอ้ยไม่ใช่ดิ แต่ติดฉันกลัวมันติดถ้าคุณเป็นแบบสภาพทำอาหารไม่ดีเออวางเลย
เอาเป็นว่าเราอย่าใช้อาวุธเลยยกเว้นขวาน อ้า
แกเปิดก่อนนะแกเปิดก่อนนะ
อ้า ขาขาดอืมอืม อ้า อ้า
เปิดนะ
อืมหัวขาดคอขาดคอเค้กไปดี แขนขาดข้างหนึ่งขาขาดข้างหนึ่งแล้วก็คอขาดอีกหัวหนึ่ง กึดกึดกึดจิ้ว นายฉันอยากฉันก็อยากโดนฆ่าบ้างอ่ะนายช่วยเร่งฝีมือให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ต้องกลัวฉันฉันหัวร้อนหรอก
เพื่อนฉันอยากกลัวอยากตายบ้างอ่ะนายเร่งฝีมือให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้ยขอเลือดเป็นอ่ะอยากเป็นฝีมือแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอย่าแก
อยาก
แกขี้โกง อืมยังไงฉันก็ไม่โดนฉันหรอก
มา
ทีทูวันอ้า อ้าโอ๊ยมึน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  อ้าโอ้โห นายช่วยเล่นฝีมือมากกว่านี้ได้ไหมกูอยากตายแบบทรมานกว่านี้
แล้วก็ยืนนิ่งๆดิ
เฮ้ยใครบ้าอยู่นิ่งๆ แกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ลงมา แล้วโอ้ยระเบิด
เออ เออ
อ้า
ว่าแอบเร็วมันมันจะใช้ไอเทมไง
แกต้องเจอพลังมา ทำซ้ำ
อ่ะอ่ะไม่กดอ่ะ
เริ่มต่อ ไม่เป็นไรเริ่มต่อเลย แกอยู่ไหน โอ้ไม่หน่วยนะว่าเอาไม่ได้เป่าไว้อ้าย
บ้านมา
อ่ะพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามา เข้ามา พุ่งเข้ามาดี แกต้องโดนเหยียบเอง อ้า โอ๊ย ฮะเจ็บเว้ย นี่มึนซะมึนซะ มึนซะ โอ๊ยอ้า ฉันลุกได้ก่อนแก ฉันลุกได้ก่อนแก เอ้ย อ้า อ้า
เอ้ยทำไมเล่นอย่างนี้อ่ะไม่งั้นจะไม่เล่นกับนายแล้วนะ
เอ้ยแกอย่าทำอย่างนี้ดิโอ๊ยโดนกับดัก
มี
โอ๊ย
มี damage อะไรที่มันเร็วกว่านี้ไหม
เพื่อนนายช่วยอ่อนให้ฉันหน่อยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไม้ไม้โหดสุดละเร็ว damage สุด
เออ อย่าอย่าทำฉันอย่าทำฉั
แต่มัน
น อย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าอ้า แก แกมาจิตใจดากหมาวิสยาม เฮ้ยลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยระเบิด เออ
ขึ้นไปดิขึ้นมา
แกต้องเจอฉันรู้ว่าแกจะทำอะไร ฉันก็เผาก่อนแล้วก็ค่อย ที่ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ไม่งั้นฉันคงเริ่มจำปวดเราไปนานแล้วนะเพื่อน
เอาแล้วนายไม่ใช่พลังแบบฉันบ้างอ่ะ
ฉันกดตัวไหนไม่รู้มันสังเกต
กด F กด F แล้วก็โยงเป้าไว้ที่กล้วย
อ่ารู้วิธีแล้ว
เฮ้ยฉันระแวง แกจะมาจากทางไหนฉันยังไม่รู้เลย มันจะมาจากทางไหนนะโอ้ โอ้ย แกจะมาจากทางไหนอะระแวงตัวไปหมดแล้ว เงียบเงียบเลย งง เฮ้ย ระเบิด มีไฟแล้วก็ระเบิดด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย นายไอ้เจอศัตรูแล้ว
ดูนี่เบเบเบขึ้นมาที
แกลงมาดิ แกดูเทคนิคฉันได้ไหม
ป้าไม่ห้ามใช้ระเบิดห้ามใช้เลยนอกจากหวานอย่างเดียว
อ่าได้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 มาสาม สองหนึ่งเออ เออ รู้ทันนะ อืมโอ้ยอ่าโอ้ยอย่าอย่าทำแกมันจิตใจหนักกว่าคุณสยาม
ไม่อยากพูดในคลิปนี้
ฉันล้อเล่น ฉันเห็นแกด้วยบายให้
ติดลิขสิทธิ์
<laughs> ฉันอยู่นั่นเหมือนบ้านต้นไม้
แม่เป็นวัฒนไม้ยินลึก เออ
มาดิ
อ่ะยัง
มาดิ อ้า
ยังใช้ไอเทมบอกแล้วบอกกดแล้วไงห้ามใช้ไอเทม
อ๋อกระแดะ
ลงมาเลยโดดโดดลงมาเลย
ฉันไม่กล้า
ลงมา ไม่กล้าก็ต้องกล้าแล้วเว้ย
<laughs> ฉันฉันขอแก้เมาส์ก่อนฉันแก้เมาส์ก่อนฉันแก้เมาส์ก่อน <laughs> มาดิ มาดิต่างคนต่างไม่โดนมาดิ มาดิโอ้
อมพอไหม
แกมาจิตใจด่ากว่าพี่สยาม
เอ้ยอย่าลืมดิติดลิขสิทธิ์เลย
เออลืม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  ไปอยู่ไหนแล้วนะ
ฉันพูดฉันจะออกที่ปันไฟ
ฉันเห็นแก
เห็นบอลเห็นค่ะบานซา
มาตาจะได้เปิดเพลงนะ บ้านชายบ้านสายบ้านสายแน่บ้านสายแน่บ้านสายแน่ตัดแขนขาด อ้า โอ้ยอ้า อ้า คอขาด
เว้ยฉันจะหลบฉันไม่ไหวนานแล้วนะนี่เรื่องจริงนะ ก็อันเนี้ยจริงๆ
อะไรอะไรอะไรสีมือสีมือ
ต้องหา ฝีมือก็ทำแบบสุดแล้วนะ
แต่ฉันก็เก่งอ่ะ
เขาแบบว่านะ
อ่าเอาอย่างเงี้ยห้ามใช้ item ยกเว้นขวาน
แล้วก็ใช้แบบมันง่ายหน่อยเว้ย อืมนั่นแหละนั่นแหละแบบเคร่งครัดนะแบบเคร่งครัด
ฉันจะเป็นลูกผู้ชายอ้า อ้า โอ้ย
มาดิมาดิ
อ้า มัน มันเตะ เตะใช้ item นี้ได้ อ้า
เป็นไม่สุดท้ายฉันบอกแล้ว
อ่าก็ได้ก็ได้ไม่ต้องใช้ item แล้วก็ได้
เออห้ามใช้ไอเดียมันทั้งสิ้นอ่ะเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึง
ยกเว้นระเบิดใช่ไหม
เจอกู รอก่อน
โจ๊ะพึมเพอเอาเโจ๊ะพึมเพอ ระวัง
มา ฉันจะ
เฮ้ยแก
เพื่อนฉันมีของมาฝากนาย
อ้า หมุน
อะไร
ฮึบอ้า เออแกก็ขี้โกงแกก็ขี้โกงเอ้ยแกมันขี้โกง
ใช้แทนก็ต้องใช้ได้ดิวะนายลืมกดเด้
อ่ะงั้นฉันก็ใช้เหมือนกัน
นายต้องใช้ อ่ะมันก่อนถ้าศัตรูเลือดน้อยห้าปีถูกป่ะ เตรียมพร้อมแล้ว
อ้า อ้า เอาเอาละเอาเหรอ เกมมันขี้โกง
มันใช้ได้ให้เป็นรุ่นพี่ <laughs> หลอกหลอก
อ่ะงั้นฉันก็ใช้ ฉันจะไม่เคารพกฎของแกอีกแล้ว
มาใช้ต้องใช้วะ
อ้า
เฮ้ยอย่าว่าเพลงนี้นี่บอกว่า
อ้า
คาราโอเกะ
ยอมรับผิดทุกความกล่าวหาอ้า หมุน พลังเออเออ สะใจ สะใจ
มาเน่
มาดิ มาดิ มึนปะ อ้า
ฉันไม่ไหวหรอฉันไม่ไหวแล้วนะฉันจะออกจากแบบจริงๆแล้วนะก่อนที่ฉันจะโดน
เอาอะไรอะไรอะไรฉันไม่ได้ใช้พลังอะไรเลยฉันแค่ฟาด
รอบนี้ฉันให้อ่านฉันอ่อนฉันไม่ฉันจะเอากฎแบบของฉันเองแหละแต่ถาวรเลยคือห้ามใช้ระเบิดหรือว่าอะไรแต่อย่างเดียวที่ขวดไฟด้วยใช้แต่นี่อย่างเดียวห้ามกด F เออ
ใช้อะไร ให้แบบเอฟไปหลบอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะก็ได้
เป็นโอ้โหโกง
อ้าวโอ๊ยสมอง
กดจำเสื่อมเอ้ย
อ้า วโอ๊ย เกมนั้น
เห็นว่า
จิตใจ เกมมันจิตใจโหดเหี้ยมเลือดสาด เกมมันจิตใจดากหมา
เฮ้ยนายฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดในคลิปมันกลัวติดลิขสิทธิ์
ได้มา
เราเปิดศึกแบบฝึกนี้แล้วว่า
ดูสิ ชยโย บาซา
บอกว่าอย่าห้ามใช้
อ่าได้ได้ได้ แกก็ต้องใช้ถ้าเกิดว่าฉันทำ
เออได้
แบบนี้ฉันก็ปล่อยแกไป ลุกขึ้นมาซะแล้วมาสู้กันต่อ สิบอ้าว
ฉันตาย
แกไม่กด อาครั้งอ่ะ
ฉันจะหาอาวุธ damage ดีกว่าดีเลย
เอาเป็นว่าก่อนจบแล้วกัน
ฉันหาอาวุธมา
ฉันก็รอให้แกเสร็จ
มาเจออาวุธ damage ดีละ สามห้าเลย
มา สามห้า สามห้าสามห้า สามห้าสามห้าสามห้า มา ที่เฮวันก็ อ้า โอ้ย แกตายแล้ว หาอะไรสกัดมันไว้ อ่ะเอาอะไรสกัดเออ
อ่ะวายฉันวางกับดักไว้ ว้า อ้าวโหจะมาอะไรตอนจะอัดคลิปเนี่ย เจอเป้าหมายละ
ฉันก็เจอเป้าหมาย
เราระเบิดไปเลย โมอัง
ที่เธอมาฉันอยู่บ้านซ้ายบ้านซ้ายแน่
โอ
อ้า อ้า โอ้ยโอ้ย เอาว่าก่อนจบอีกครั้ง
ได้
ก่อนจบจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแกชนะแกก็เอาแชมป์ไปเลยถ้าเกิดว่าฉันชนะฉันก็เอาแชมป์
มาไปมึงเรียกนะระดับทีมแชมป์ละ
ว่าใช่ยอว่าซ้าย
นี่เปิดศึกมึงเปิดศึกของจริง
นี่สิบอสของเก่งใช่ยอว่าซ้าย อ้า อื
อือ
ม
ไม่โดนวะ
อ้า
ไม่โดนโอ้
ฉันชนะแล้วฉันได้เป็นแชมป์โว้ย
เฮ้ย
<laughs> มาเพื่อนเรามาทำผ้าหน้าปกกันดีกว่า
โอ้ยพลาดแชมป์เลย
<laughs> เกณฑ์อ่อนด้อยประสบการณ์ เตรียมตัวเผาทั้งเป็น ไม่ใช่วางกับดัก วางกับดักวางกับดักเออแล้วก็เผา เผาทั้งเป็น ระเบิด ปัง เรียบร้อย ในที่สุดกล้วยก็เป็นแชมป์ <laughs> ในที่สุดกล้วยก็เป็นแชมป์